สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ Master Gamer นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำเครื่องพาไปดวงจันทร์นะครับ อุปกรณ์ต้องเตรียมก็คือ dispenser นะครับ แล้วก็ redstone lever slab อะไรก็ได้หรือคุณจะเอาบล็อกก็ได้ครับ ทางที่ดีควรจะใช้ slab มากกว่านะครับ เดี๋ยวผมเอาเป็น stone slab ก็แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้นะครับ ผมเอาบล็อกเป็น stone brick นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงคือ TNT นะครับ โอเค เอาแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นบล็อกหรอก โอเค แบบนี้ มันประมาณนี้นะครับนี่ โอเค เครื่องไปดวงจันทร์มันก็เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ โอเค มี62อันนะครับ แป๊บนึงนะครับ ผมมาทำให้ดู นี่ เครื่องพาไปดวงจันทร์นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค อันนี้ผมคิดเองเลยนะครับ โอเค นั้นเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ โอเค มาเลย เอาตรงนี้แหละเอาตรงไหนดีอะโอเค ตรงนี้ก่อน อย่างแรกก็คือให้คุณวาง แป๊บหนึ่งนะครับ ให้คุณวาง dispenser แบบนี้นะครับ ให้คุณกดย่อนะครับ แล้วก็วาง dispenser อย่างนี้ แล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งคือน้ำนะครับ แบบนี้นะครับนี่ วาง dispenser แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้คุณวางบล็อกอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอาเป็น slab ดีกว่าครับ มันสวยงามกว่านะครับ เอาเป็น slab นี่แหละ โอเค ได้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้คุณเนี่ยวางบล็อกอะไรก็ได้ลงไปนะครับ หรือจะไม่วางไปก็ได้นะครับ แต่วางไปเพื่อความสวยงามก็ได้นะครับ หรือคุณไม่วางก็ตามใจคุณเลย หรือคุณจะเอาตรงนี้ออกไปก็ได้นะครับ ตามใจเลย แต่ผมวางตรงนี้มันน่าจะสวยงามกว่านะครับ แล้วก็ให้คุณเนี่ยวางไป เอ้ย โอเค ให้คุณวางไปแบบนี้นะครับ กดย่อนะครับ วางบน dispenser แบบนี้เลย แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือให้คุณใส่น้ำไปเลยนะครับ ใส่น้ำไปเลย ให้คุณลงไปข้างล่างครับให้คุณกดย่อครับ โอเค ได้แล้วนะครับ ใส่น้ำไปมันเต็มเลยนะครับ โอเคพอคุณเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอไปดูของเก่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ มันแป๊บหนึ่งนะครับ ขออภัยอีกครั้งหนึ่งมันต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ ขออภัย เป็นแบบนี้นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เอาแบบนี้ดีกว่ามันจะได้สวยงาม เอาแบบนี้ครับ โอเค วางแบบนี้นะครับ มันก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อน โอเค เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยให้คุณใส่ TNT ลงไปให้ครบเลยนะครับ และ dispenser ได้ใส่ไปให้หมดเลยนะครับ ก็คือ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ ใส่ไปหลายๆใส่ไปกี่อันก็ได้นะครับ ในแต่ละอันหรือคุณจะใส่หมด เดี๋ยวคุณจะใส่เต็มเลยก็ได้นะครับ แล้วก็หันไปทางนี้นะครับ โอเค ใส่ไปให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ตรวจสอบด้วยนะครับว่าคุณใส่หมดหรือยังนะครับ ถ้าใส่ไม่หมดมาอาจจะทำให้เนี่ยตรงนี้เลยนะครับต้องใส่ไม่หมดเลย โอเค เรามาตรวจสอบเลยนะครับว่ามันหมดหรือยัง ก็ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้คุณกดเปิดเลยนะครับ กดเปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ลงไปนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ โอ้ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ได้แล้วครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ